สวัสดีค่ะ ชาวดินแดน Lovely Roblox วันนี้พี่แตงกวาและแตงกวาพอตเตอร์มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Rainbow Friends นะคะ ซึ่งเป็น map แนวสยองขวัญค่ะ ก่อนอื่นเขาให้เราเข้าไปในวงแหวนเพื่อเริ่มเล่นนั่นเอง แล้วเราเนี่ยก็จะมีกล่องซึ่งพับเก็บได้เอาไว้ซ่อนตัวนะคะ แบบนี้เลย เหมือนกล่องที่แบบส่งตามไปรษณีย์แบบเนี้ย มาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตตัดภาพไปเลยแล้วกัน และนี่คือ story ที่เกิดขึ้นนะคะ รถบัสคันนี้ได้เกิดอุบัติเหตุค่ะ แบบที่เห็นเลยนะ ไฟลุกท่วมเลยค่ะ ทำให้พวกเราเนี่ยต้องลงไปยังพื้นที่นี้ แล้วดูเหมือนว่าเขาจะให้เรามาหาของนั่นเองนะคะ เน็ตก็อาจจะแบบมีกากนิดหน่อย บล็อกเหล่านี้นั่นเองที่เราต้องไปตามหา ก็คือกล่องพวกนั้นน่ะนะ ใช่ไหม ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ โอเค จะเริ่มแล้วนะ ต้องระวังตัวค่ะ อย่าให้โดนจับหรือว่าโดนเห็นได้นะ นี่นะ ต้องเตรียมซ่อนตัว เขาลงไปทางนี้กัน อ่ะ เดี๋ยวไปตามเขานะคะทุกคน ก็ไปแบบซ่อนบ้างอะไรบ้างอะนะคะ ตามเขาไป แถวนี้มีไหม เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ พูดถึงมันเป็นแมปที่เหมาะกับการเล่นกับเพื่อนอยู่นะ แต่ส่วนตัวพี่ไม่ค่อยถนัดแนวนี้นะคะ แต่ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาดูนะ วิเส้นทางตรงนี้มันสวย แต่ว่ามันสวยแบบหลอนๆน่ะ แล้วเราก็แบบไม่กล้าเดินไปเพียวๆนะคะ ขอไปแบบนี้แล้วกัน เอ๊ะ ข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่า เขาถึงได้หนีออกมา เฮ้ย มันลุ้นระทึก อ่ะ น่าจะต้องไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูแป๊บ ไม่ได้มีใครตามมา โอ้โห แล้วดูข้างหน้าสิ ทางมันแบบ มันเหมือนจะต้องมีอะไรบางอย่าง เฮ้ย นั่นไง ไอ้เจ้าตัวนั้นนั่นแหละ คือจะให้มันเจอเราไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ เราทำยังไงดี บล็อกอยู่ตรงนี้เต็มเลยอะ เฮ้ย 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 ดูสิ ถ้าอยู่ในกล่องนี้ ปลอดภัยใช่ไหมคะ ปลอดภัยไหม ถ้าเราอยู่ในกล่องเราจะปลอดภัยนะคะทุกคน คือมันยังไม่เห็นเราอะนะ เฮ้ย เราดูมันสิ ไปยังเอ่ย เฮ้ย ยังไม่ไป เฮ้ย อย่าให้มันเจอเรานะ อุ้ย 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 มันมาทางนี้แล้ว อุ้ย เดินผ่านไปแล้ว <laughs> อุ้ย เห็นเขาขิดต่อหน้าต่อตา เฮ้ย ไปทางนู้นยัง เฮ้ย ไปทางนู้นแล้ว เอ้ย รีบไปเร็ว ต้องซ่อนตัวเอาไว้ก่อนนะทุกคน เราก็ยังไม่เจอบล็อกนะคะ เหมือนจะมีคนเจอไปแล้ว2อันนะ แต่เรายังไม่เจอเลยสักอันนึงอ่ะ พี่จะไปเท่าที่ไปได้แล้วกันนะคะ เพราะพี่ไม่ถนัดแนวนี้เลยอ่ะทุกคน อ๋อ ตอนแรกนึกว่าตัวเจ้านี่นะ แต่ปรากฏว่าเป็นของปลอม ไม่ใช่ตัวจริง มันก็ไม่มีอะนะคะห้องนี้ แต่ใดๆคือไว้ใจไม่ได้นะคะ เราไปแบบมีกล่องเนี่ยช้าหน่อย แต่ว่าชัวร์กว่า แล้วเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย อ่ะ ตอนนี้มีคนเจอบล็อก ใช่ไหม เอามันหายไปกล่องหนึ่งอะ เมื่อกี้เหมือนจะ22นี่อะไรเอ่ย สวยนะ แต่แบบ ก็หลอนๆนะคะเนี่ย เหมือนจะเป็นด้านนอกปะ วิ เขาโดนเจอ วิทางนี้มืด ทางนี้สว่างกว่า ประตูไหนดีอะ ขึ้นไปข้างบนดีไหม ในแมปนี้ก็จะเป็นชาวต่างชาติ ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติหมดเลยนะคะ ห้องนี้คืออะไรเอ่ย ไม่ใช่ห้อง อ๋อ มันเหมือนมันจะเป็นทางตันอะนะ งั้นก็ลองเข้า ประตูบานนี้ดู เข้าได้ไหม ได้นะคะ วิ ตอนนี้ เหมือนจะ เจอกันแล้วเหรอ หรือยังไง ไม่เข้าใจ วิ ตัวเขียว โอ้โห ตัวเขียวยังกับปะ มันคือตัวอะไรเอ่ย ไปพักซะ ตอนนี้เรายังอยู่รอดนะคะ ให้ตายสิ เหมือนในนี่เลยอะ อลิสในแดนมรณะ อ่ะ ตอนนี้เราต้องไปพัก เราต้องไปพักนะคะทุกคน เพื่อเตรียมไปสู่พื้นที่ต่อไป ซึ่งจะต้องเจอกับ เจ้าตัวสีเขียวปีเมื่อกี้ อ่ะ มันก็กึ่งๆแนวสตอรี่หน่อยๆนะเนี่ย มีการแปลให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ดีมาก มาค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่2นะคะ เราก็จะแบบ ใช้แพทเทิร์นเดิมนะ เราจะไปแบบ มีกล่อง เราจะไม่ไปแบบเพียวๆซะทีเดียวนะ ขอแบบ มีกล่องไปด้วยอะ แล้วก็ออกมาบางช่วงนิดหน่อยพอ อ่ะ แบบเนี้ย เพราะว่าเราเป็นคนขี้กลัวนะคะ รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะหวาดเสียว เนี่ย ขอไปแบบเนี้ย เหมือนเพื่อนๆเนี่ย เฮ้ย ไอ้เจ้าตัวเขียวๆ เฮ้ย ไอ้เจ้าตัวเขียวๆ มันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> เหมือนตะบองเพชรแดนเลยอะ เฮ้ย เหมือนตะบองเพชรแดนเลยทุกคน มันกลับเข้าไปแล้วเหรอ ไหนดูดิ เฮ้ย มันกลับเข้าไปแล้วอะใช่ไหม ขอเข้าไปในนี้นะคะทุกคน ในนี้มันห้องอะไรเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้อยู่ในนี้นะคะ มา เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ประตูบานนี้ดู เฮ้ย แล้วทางมันหลอนๆชอบกลน่ะ โห อาหาร ใช่อาหารไหม นี่คืออะไร นี่ไงเราเจอ เมื่อกี้เหมือนจะมีอีกแพ็คหนึ่ง คือ ต้องทำยังไงต่อ เหมือนเขาจะบอกว่าให้ไปกลับไปที่โรงอาหารเหรอคะ ใช่ไหม แล้วคำถามคือ หาอาหารกลับไปที่โรงละครตามลูกศรสีฟ้า แล้วคำถามคือโรงละคร มันอยู่ตรงไหนนะ อ่ะเดี๋ยวตามเขาไปข้างหน้าน่ะ ลูกศรสีฟ้า อ๋อ นี่คือลูกศรสีฟ้านะคะ มา เราก็จะไปแบบ สูตรเดิม ก็คือ ซ่อนตัวบ้าง โผล่ออกมาบ้าง ดูสิ เพื่อนๆทำไง อ๋อ เขาทำแบบนี้ เขาเทมัน โอเค เต็มแล้ว เต็มแล้วทุกคน แล้วยังไงต่อ เทออกมา อ๋อ ตอนแรกมองเป็นอะไรรู้ไหม เป็นเพชรดีกรี ยังอยู่รอดอยู่นะคะ โอ้โห ปาฏิหาริย์มาก แล้วก็เหลืออยู่แค่ฉันกับอีกคนนึงเนี่ยนะ เป็นไปได้ไงอะแตงกวาพอตเตอร์แบบอย่างกาก ไม่ได้น่ารอดเลยนะเนี่ย สงสัยแบบ pattern นี้ ใช้ได้อยู่นะคะ หลบอยู่ในกล่องไง ก็คือแบบ ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตในกล่องไม่ออกมา มา เดี๋ยวไปดูซิว่าต่อไปจะเจอกับอะไร อันนี้ก็เหลืออยู่แค่2แล้วก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะคะเราอะให้หาฟิลไปแบบเดิมนะ เหลือกันอยู่แค่2หน่อ <laughs> ไปแบบฮามาก มันจะยังพอไหวตัวได้ทันนะคะ ถ้าเจออะไรข้างหน้านะ ไปด้วยกัน ก็ตามๆกันไปนี่แหละ หาฟิล มีทั้งหมด 14 อัน หาค่าโดยสาร แล้วกลับไปที่โรงละครตามลูกศรสีฟ้า ค่าโดยสาร ใช่เปล่า อันนี้ใช่เปล่า เฮ้ย อันนี้ อันนี้ เฮ้ย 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 ตัวสีเขียว ตัวสีเขียว นี่ดูเหมือนว่ามีคนลืมกินส้ม อะไรคือลืมกินส้ม วิวิ ข้างหน้านั่น <laughs> ตายละ เราให้ไปทางไหนเนี่ย วิเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน มันมาแล้วนะคะทุกคน มันเดินไปแล้ว โอ้โหเดินแบบ เขาเรียกไงอะ ชิวๆมากอะแบบเดินเหมือนคนเมาเลยอะ ดูดิ แล้วเดินทั่วเลยนะคะ อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ย ไอตัวนี้มาไอตัวนี้มา เอ้า โอ้โห แล้วเขาขิดไปแล้ว เขาขิดไปแล้ว แล้วเหลือแตงกวาพอตเตอร์อยู่คนเดียวโอ้ my god แล้วฉันจะทำไงต่อไปอ่ะฉันเหลืออยู่หน่อเดียว ฉันอยู่คนเดียวไม่ไหว เป็นไปได้ไงเหลือฉันคนเดียว อ่ะเอาเป็นว่า เราจะพยายาม หา สิ่งที่ว่านั่นแล้วกันนะ แต่คิดว่าไม่น่ารอด เมื่อกี้คนนั้นเขาหาเจอ แต่ว่าเขาไม่ได้กลับไปที่โรงละครนะคะ อุ๊ย โอ้โหโดนกับดักเต็มๆอ่ะโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากอยู่ร่วมกับดินแดน Lovely Roblox ของเราเนี่ย Subscribe และกระดิ่งช่องกันเอาไว้เลยนะ ซึ่งแบบนี้ก็สนุกสนานมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย